ประมาณนี้ครับ
อ้าว หนึ่ง สอง สาม
กิ่วแม่ปานยงกู้ช่าย
<laughs> ถูกไหม
ครับผม
โอเคขอบคุณนะโอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง PICHA FAMILY CHANNEL กันนะคะ พิชชาพาเที่ยว EP นี้ เที่ยวกิ่วแม่ปาน เดือนพฤศจิกายน ไปชมกันได้เลยค่ะ บา
เอาบอลครับน้ำตกสิริภูมิที่เรามองอยู่ไกลๆมันอยู่ทางไหนอ่ะ
ย
อ๋อมันไม่อยู่บนนี้มันอยู่ฝั่งนี้ฮะ
ฮะ
ที่เห็นไอ้ เมื่อกี้ตรงตอนเช้าที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ
ครับครับ
มันจะอยู่ถนนฝั่งขวาของนี้
อ๋อเหรอ
มันจะไม่ได้หรอกเหมือนว่าน้ำบนอินทนนท์ที่มันมีสายน้ำจะแยกออกเป็นสามสายพี่
ครับ
สายหนึ่งไหลที่น้ำตกสิริภูมิฮะอีกสายหนึ่งไหลไปน้ำตกเมื่อกี้ ส่วนอีกสายหนึ่งไหลไปทางแม่แจ่มนะฮะ
อืม แสดงว่าเราไม่ได้ใช้น้ำจากที่อื่นเลยใช่ไหมเป็นน้ำจาก
ที่ไม่เป็นน้ำจากบนนี้นะครับ เพราะอย่างนี้มันก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือจากชาวบ้านมาช่วยกันนำตรงนี้
อืม
เพราะว่าเหมือนเราใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะ
อืม
เราจะได้มาช่วยกันดูแลตรงนั้นด้วยครับ จริงๆเมื่อก่อนนี้คือตรงนี้ให้ปล่อยเดินเองได้นะ
อืม
จะมีปีที่แบบ ขยะมันเต็มเลยพี่
อืม
กิ่งไม้ต้นไม้ที่หักของดอกไม้พวกนี้หาย หลังจากนั้นมันก็จะมีคนนำมาด้วยครับ เป็นเฟิร์นที่เรากินกันได้เป็นประมาณนี้
กินได้เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ อันนี้เป็นกุดต้นใหญ่ที่เรากินจะเป็นกุดต้นเล็กๆนะฮะ
อันนี้กินเป็นยาหรือกินอาหารหรือกินเพื่อ
อ๋อเป็นอาหารเป็นผักชนิดหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าจะกินตอนใบอ่อนที่มันม้วนๆออกขึ้นมานะไม่ได้กินใบแก่นะ
อ๋อเก็บยอดมัน
ใช่ครับ
คุณบอลครับที่คุณบอลเป็นไกด์มานานเนี่ยคุณบอลเคยเห็นเหตุการณ์อะไรที่นักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุหรือว่าอะไรที่รุนแรงไหมครับ
มีตั้งแต่พวกที่ขาพลิกนะเล่นอย่างสมมติเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยเดินสะดุดร่างไม้ขาพลิกได้หามออกมีฮะ
มีที่แบบเดินมาแล้วหล่นลงข้างนี้
ลงเหวไม่มีแต่มีหน้ามืดแล้วก็แบบลิ้นจุกปากนี่มี
อ๋อ โอ้เหรอ
ฮะแล้วก็
แล้วแก้ปัญหาไงฮะ
คือต้องเอาหา อย่างที่ผมเห็นแต่ผมไม่ได้เป็นคนงานแต่เขาเป็นคนงานในมืองานไว้ก่อนเลยพี่
อืม
แล้วก็เรียกคนด้านนอกไปมาช่วยกันหามไปนะครับ
อืมโอเคครับ
อย่างม้งก็แบ่งเป็นอีกสองสายสาขาพี่จะเป็นม้งเขียวกับม้งขาวพี่
เหรอ
ใช่ครับ
ยังไงอะคะ
สำเนียงมันพูดก็มันคล้ายๆกันพี่แต่ว่าจะไม่เหมือนเหนือกับใต้ไงพี่ มันสำเนียงจะออกอีกอย่างหนึ่งฮะบางคำก็เหมือนกันบางคำก็ต่างกันนี้ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
เอาแสดงว่ามันมีแยกไปอีกภาษาก็แยกไปอีกเหรอหรือภาษามงในทั้งดอยเลย
อ๋อมันบนนี้จะมีเป็นม้งกับปกยอพี่กะเหรี่ยงครับ
อืม
ใช่จะมีสองเผ่าบนดอยอินทนนท์นะครับ
ดอยอินทนนท์มีสองเผ่า
ใช่ครับ ก็ใช้คนละภาษาพี่ประเพณีการแต่งตัววัฒนธรรมต่างกันหมดเลยครับ
อันนี้มันจะไหลไปไหนบอล
นะครับ
น้ำมันจะไหลไปที่ไหน
อ๋อ อันนี้จะไหลไปทางไอ้น้ำตกห้วยไทรเหลืองครับพี่
ห้วยไหนนะ
ห้วยไทรเหลืองครับ ไปทางแม่แจ่มนู่นนะครับ
ไปทางแม่แจ่ม
ใช่สายนี้จะไม่ไหลไปจำทองครับ
ห้วยไม้อันนี้ไหลไปทางแม่แจ่ม
เดี๋ยวแม่จำพายาวเหรอ
แม่แจ่มพี่ แม่แจ่มไอ้เป็นอำเภอแม่แจ่มที่ไอ้ เมื่อกี้ที่เป็นใต้ทะเลหมอกตรงนั้นนะฮะ
ทีนี้ปกติเนี่ยไกด์ทั้งหมดมันกี่คนต่อรอบ
ก็ ปีนี้คือเราจะรับสมัครกันเพิ่มทุกๆปีแล้วพี่เพราะจะมีกลุ่มมัคคุเทศก์น้อยด้วยนะครับอย่างปีนี้รวมทั้งหมดก็ประมาณ280ได้
280แสดงเขาอยู่เวรกันใช่ไหม
เปล่าพี่อยู่ที่ว่า ใครที่ว่างขึ้นมาก็สามารถขึ้นมาช่วยบนนี้ได้ครับ
อืม
เพราะอย่างตอนเช้าเห็นไหม ไอ้ไกด์อาจจะไม่พอนักท่องเที่ยวช่วงเช้านะครับ
ครับครับ
ถ้าใครพร้อมสามารถขึ้นมาได้ครับอย่างวันนี้ก็ประมาณสักที่เห็นจับเบอร์กันประมาณสัก180น่าจะได้ครับ
ปิด5 เดือนเปิด7 เดือนช่วงปิดก็คือไม่มีใครขึ้นมาเลยหรือพวกน้องขึ้นมาอยู่
อ๋อไม่ขึ้นมาเลยครับเพราะ
ปิดเลย
ใช่เพราะมันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับคือวันนี้ฝนจะตกแบบมันจะตกปล่อยๆตลอด24 ชั่วโมงเลยพี่แล้วจะมี
24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ มันจะมีลมแรงตลอดพี่เห็น ระหว่างทางที่มาเห็นพวกต้นไม้หักไหมครับใช่ครับลมมันแรงมาอันตรายพี่
ทีนี้พี่คิดอยู่ว่าถ้าเผื่อว่าพี่มาช่วงเขาปิดใช่ไหม
ครับ
พี่จะกลับไปพักที่ดอยตรงนั้นก็ได้แต่ว่าเราไม่เข้ากิ่ว
ได้ครับคือปิดเฉพาะเกี่ยวแต่อุทยานนี่เปิดตลอดครับปิดเฉพาะเส้นทางนี้ใช่ครับ
ช่วงกุหลาบเนี้ยค่ะจะออกดอกเมื่อ
เออใช่ใช่
ออกกุหลาบพันปีวะ
ใช่กุหลาบพันปี
อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มออกพี่แต่ที่เยอะๆจะเป็นช่วงแบบกลางๆธันวาจะเยอะครับ
พี่มาคราวก่อนกุมภา
คุณพา
แล้วจะเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าแต่เยอะกว่านี้
เยอะครับเยอะเพราะแต่มันจะมีไอ้พวกที่มันเหี่ยวดำๆบ้าง
น้องบอลฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวว่ามาเที่ยวแล้วนอกจากก็มีความสุขแล้วดูแลรักษาธรรมชาติยังไงเพราะเมื่อกี้เห็นพูดว่ามีขยะบาง
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถึงแม้จะมีมัคคุเทศก์มาด้วยก็ยังมีพวกขยะซึ่งหลอดนี้พี่แล้วก็ไอ้ถุงที่ใส่หลอดเนี้ยฝาขวดน้ำนี้ก็มีฮะ
อันก็ทิ้ง
ก็อยากให้ช่วยกันดูแลพี่เพราะว่าป่าอย่างนี้ในประเทศไทยเหลืออีกไม่กี่ที่ครับผม ก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาแบบไอ้สิ่งที่เอาแล้วก็ไอ้พวกผมเคยเห็นคนที่เอากล้วยไม้ออกไปเห็ดออกไปนะพี่ แต่ว่าก็อยากให้ขอความร่วมมือให้แบบไอ้สิ่งที่เอาออกไปได้คือนอกจากรูปภาพกับความทรงจำแค่นั้นนะครับ
โอเค
แล้วก็สิ่งที่ฝากไว้ก็นอกจากรอยเท้าก็อย่างอื่นเอาออกไปให้หมดนะ ฝากไว้แต่รอยเท้าแค่นั้นพอ
ในความฝันของผมนะผมคิดว่าน้องเป็นคนในพื้นที่เชื่อว่าตรงนี้มันก็จะอยู่อีกนานนะ
ใช่ครับ
มันถ้ารักษาไว้อย่างนี้แล้วมัน
ใช่รักษาไว้ก็จะอยู่นานที่เราเอาแบบจริงๆคือหน่วยงานรัฐที่เขาบอกว่า เขาอยากให้เน้นเอาตั้งแต่อายุ18 ปีขึ้นไปพี่ให้บรรลุก่อนนี้ฮะแต่ว่ากลุ่มเราเขาแย้งว่าเราจะปลูกฝังเด็กๆให้
เด็กตั้งแต่เด็ก
ใช่ผมก็เลยเอาตั้งแต่14 ปีที่แบบพอพูดได้อย่างเงี้ยครับ
ถ้ากลุ่มนี้จะพูดว่า กิ่วแม่ปานสวยมากเนี่ยจะพูดว่าไง
แล้วก็เกี่ยวไม่ปลาจงโกชา
พวกเราพร้อมกัน
ก็กิ่วแม่ปานนี่ก็ใช้แบบเป็นกิ่วแม่ปานเลยนะยงโกชา
ลอง
ยง
ดง
ยง
ยง
มันออกเสียงเหมือนจะยอยักษ์ก็ไม่ยอยักษ์เว้ย ยง ประมาณยงยง ยงโก้ฮะ
โก้
ใช่แปลว่าสวยงามมากประมาณนี้
อ้าว หนึ่งสองสาม
กิ่วแม่ปานยงโก้ชา
ถูกไหม
ครับผม
โอเคขอบคุณนะโอเคสวัสดีครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ปีหน้าเจอกันค่ะ
จบ EP เที่ยวกิ่วแม่ปาน เดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวปีหน้าเราจะมาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานะคะ